กรรมาการที่เคารพกระผมชื่อเด็กชายบุญยาพัฒน์นามสกุลชนลิศกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3คับ5โรงเรียนอนุบาลพะเยาจังหวัดพะเยาวัวนนี้กระผมจะมาท่องบทอาขยานเรื่องวิชาหนาเจ้าเกิด สูอายเขาเพื่อนฝูงยอะเยาว่าเงาว่าโมลา ซเที่ยวขอก็มีถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูหน้าราศีจะไปแห่งใดมีคนปราณียากไรไม่มีสวัสดี ขอขอบคุณครับ